สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน1โครินธ์บทที่13นะครับข้อ1ถึงข้อที่3ผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าความรักส่วนสำคัญในการรับใช้พระคริสต์ผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์นะครับบอกว่าแม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้เป็นภาษามนุษย์ก็ดีหรือภาษาทูตสวรรค์ก็ดีแต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่ส่งเสียงแม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้และเข้าใจความล้ำลึกทั้งปวงและมีความรู้ทั้งสิ้นและมีความเชื่อมากยิ่งพอที่จะยกภูเขาไปได้แต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าไม่มีค่าอะไรเลยแม้ข้าพเจ้าสละของสารพัดหรือยอมเอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสียแต่ไม่มีความรักจะหามีประโยชน์อันใดแก่ข้าพเจ้าไม่ตอนนี้กำลังพูดถึงความรักนั้นเป็นส่วนสำคัญในการรับใช้พระเยซูคริสต์เพราะอะไรครับเบื้องหลังของพระคัมภีร์โครินธ์ก็คือชาวโครินธ์เนี่ยนะครับเป็นพวกที่ประสบความสำเร็จมากมีสมาชิกบางคนมีเงินมีความสามารถบางคนมีชื่อเสียงพวกเขามีความสามารถหลายด้านรวมทั้งมีของประทานในฝ่ายวิญญาณหลายเรื่องด้วยเช่นเดียวกันแต่พวกเขานั้นก็ใช้อย่างผิดๆครับโดยมีจิตใจที่ยโส โอหังกับความสำเร็จของตัวเองหรือเหยียดคนอื่นในทางที่ไม่ถูกต้องดังนั้นเองเนี่ยนะครับเรามาดูด้วยกันว่าความรักเป็นส่วนสำคัญในการรับใช้พระเยซูคริสต์เพราะอะไรอันที่หนึ่งครับเพราะว่าความรักนั้นสำคัญกว่าการมีของประทานฝ่ายวิญญาณพระคัมภีร์ในข้อที่1บอกว่าแม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆเป็นภาษามนุษย์ก็ดีหรือทูตสวรรค์ก็ดีเราต้องต่อเนื่องจากบทที่12ข้อ31นะครับบทที่12ข้อ31บอกว่าของประทานที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเนี่ยเราจะต้องหาและของประทานที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือความรักแน่นอนครับว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ความรักนั้นยิ่งใหญ่กว่าของประทานทั้งหมดที่เรามีอยู่ของประทานทั้งหลายทั้งแหล่ในฝ่ายวิญญาณที่เราออกมาปฏิบัติพระเจ้าหากไม่มีความรักก็ไร้ประโยชน์ครับเพราะว่าความรักนั้นสำคัญกว่าเราจะสังเกตว่าปัจจุบันนี้เหมือนกันครับคนที่มีของประทานหลายๆอย่างเนี่ยนะครับบางคนข่มคนอื่นคิดว่าตัวเองมีเยอะและข่มคนอื่นอย่างนี้แปลว่าไม่ถูกต้องครับอันที่2ครับความรักสำคัญกว่าความรู้ที่ล้ำลึกในข้อที่2บอกว่าแม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้และเข้าใจในความล้ำลึกทั้งปวงได้มีความเชื่อพอที่จะยกภูเขาไปได้แต่ไม่มีความรักก็ไม่มีค่าอะไรพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงว่าแม้จะรู้พระคัมภีร์เยอะแยะมีความเชื่อเยอะแยะเนี่ยนะครับแต่ไม่มีความรักก็ไม่มีค่าดังนั้นเองความรักเป็นส่วนสำคัญในการรับใช้เพราะว่าความรักมันสำคัญกว่าการที่เราจะรู้พระคัมภีร์เยอะแยะรวมทั้งมีความเชื่อมากมายลำดับความสำคัญในคริสตจักรต้องเน้นไปที่ความรักเพราะอย่าลืมนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงสอนเรื่องอะไรครับบัญญัติใหม่ของพระองค์ก็คือเรื่องของความรักอันที่3ครับความรักนั้นสำคัญกว่าการเสียสละการทุ่มเทครับในข้อที่3บอกว่าแม้ข้าพเจ้าจะบริจาคสิ่งของของข้าพเจ้าทุกอย่างหรือยอมเอาตัวไปเผาไฟแต่ไม่มีความรักไม่เป็นประโยชน์อะไรกับข้าพเจ้าน่าสนใจนะครับคนเราจะยอมเสียสละโดยไม่มีความรักได้ยังไงแต่นั่นแหละครับมีหลายคนก็เป็นแบบนี้เหมือนกันถวายเยอะในโบสถ์ให้โบสถ์มากให้คนอื่นเยอะแต่ขณะเดียวกันครับปากเสียเราก็เข้าใจนะว่าการที่มีความรักนั้นไม่ได้หมายความว่าเรามีความเชื่อในพระเจ้าเท่านั้นแต่ความรักนั้นยังหมายถึงการที่เราเห็นอกเห็นใจคนอื่นเข้าใจความรู้สึกคนอื่นดังนั้นเองคนที่มีความรู้มากความเชื่อมากมี ของประทานมากแต่ไม่มีความรักต่อให้ทุ่มเทเสียสละยังไงก็ตามนะครับก็จะไร้ประโยชน์มาตรฐานของพระเยซูคริสต์เจ้าคือความรักเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดดังนั้นเองนะครับความรักเป็นส่วนสำคัญในการรับใช้ดังนั้นเองจัดลำดับความสำคัญใหม่นะครับตอนนี้ถ้าเราเองมุ่งไปทำสิ่งอื่นโดยที่ปราศจากความรักขออธิษฐานขอความรักจากพระเจ้าก่อนที่จะทำสิ่งอื่นครับเพื่อสิ่งที่เราทำทุกอย่างนั้นจะกลายเป็นพรพระเจ้าพรครับ